เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คืนนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ ราคาถูกๆเลย สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง คันนี้สุดคุ้มครับ แต่สามารถไปจัดไฟแนนซ์ได้ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น เลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอน เล่มเอกสารมีให้ครบ บอดี้ดี สีเดิมบางครับ ก็อาจจะมีซีดมีด้านนะครับสำหรับตัวสีสีเดิมๆตามอายุการใช้งาน เกียร์ออโต้ตัว E ปี สองพันห้า ทะเบียนไม่ขาดครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะผ้าเดิมๆฟูๆไม่ขาดนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง แผงคอนโซลสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุด ห้องเครื่องเดิมๆเช่นกันนะครับ คันหน้าเดิมๆไม่มีรอยชนหนัก เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับใช้งานกันแดดกันฝนขับเดินทางสบาย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ